การที่ทำอาหารวันนี้ก็มาทำที่ไร่แหละ แต่รถมันก็ติด พ่อก็เลยให้รถไถที่บ้านมาดึงขึ้นนะครับ ทุกคน
อุ้ยสวยอ่ะทุกคน
ข้างบนเป็นรูปหัวใจ
อุ้ยเป็นรูปหัวใจ อุ้ยสวยอ่ะ เออ อันเนี้ยน่าหาขายไม่ลายลายลายสู้ตายสู้
ไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหา มีความรุนแรงไปในทาง สิบแปด บวก เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อสู
สวัสดีครับทุกคน วันนี้กูไม่ว่าง เหมือนไอ้เบิร์ดไอตอนนี้มันก็ไม่ว่างแล้วแหละก็ต้องไปขึ้นศาลทุกวันทุกวันทุกวันคือครั้งของวัน ว่างหรือไม่ว่างก็เรื่องของแม่งเถอะนะ วันนี้จะไปดู ไล่หรือว่าอาณาจักรร้อยล้านมองหาพ่อเหรอ นะครับทุกคน ที่ซื้อไว้สามร้อยบาทเมื่อชาติที่แล้วใช่ไหมสามร้อยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สามร้อยรูปีหรือว่าสามร้อยเป็นเมื่อก่อน ชาติที่แล้วเนี่ยเออ
สั่งอ่ะเออ
กูจะไปทำอาหารกิน ที่อาณาจักร
ร้อยล้าน
สามร้อยล้านกู
อ่า
นะครับทุกคน ที่พี่
ก็คือเปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศซัมติงเอาก้านมันถูถูถูหรือว่าเอา
<laughs>
ไอ
เอาก้านมันถูอะนะ
เอา เอาหมอยมะพร้าวถูถูก็ได้นะ หมอยไอไม่ใช่ดิหมอยข้าวโพด
เออหมอยข้าวโพด
ก็คืออาณาจักรร้อยล้านก็คือมีข้าวโพดแล้วก็ อ่ามัน
มันอ้อย
เออฉี่กันในป่ามันเอาอันมันไปขี่ในป่ามันแหละเอาอันนั้นการมันแกงตูดเขาเรียกนี่อย่างแกงตูดแกงตูดแกง
มะพร้าว เออ คือขากเถอะเนาะหัวหน้า
ภาษาอีสานก็คืออะไร
อะไรนะอะไรนะ
เช็ดตูดนะนะ
อะไรนะคือขากเถอะเนาะหัวหน้าอะไรนะ
เกินไปวันอา
สวัสดีค่ะทุกคนพักโฆษณาสักครู่นะคะ และซายก็มีเว็บและเกมดีๆมาแนะนำนะคะ แอท ยูฟ่า แปดศูนย์ศูนย์ ที ที นะคะ ของแท้ของจริงต้องมีแอดนะจ๊ะ เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นค่าน้ำดีที่สุดในเอเชียจ้า เกมสล็อตเดิมพันขั้นต่ำหนึ่งบาทนะจ๊ะ ฝากถอนอัตโนมัติไม่มีโกงนะจ๊ะ ระบบฝากถอนออโต้เล่นได้จ่ายจริงนะคะ ไม่มีโกง คืนค่าคอมสูงสุด ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยจ้า แล้วเขาแจกเครดิตฟรีทุกวันนะคะ มีกลุ่มกิจกรรมมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สิบแปด บวกนะจ๊ะ กลุ่ม วี ไอ พี สิบแปด บวก ใครชอบเรื่องมนเตียนเรื่องความรักคู่เทพอะไรนะคะ แอดไปเลยนะคะ ยูฟ่า แปดศูนย์ศูนย์ ที ที นะคะ ของแท้ของจริงต้องมีแอดนะจ๊ะ
ก็ เอาไม่เป็นหรอกพ่อ วันนี้มาเพิ่ง
เฮ้ย
สามลัง สามลังดูพ่อดูดูวิธีจากพ่อเอา พ่อผมก็เอาไม่เป็นหรอกแต่พ่อเป็น ไอ้กินแซ่บๆกินกับอะไรอ่ะอาชาจุ
ของโปรด
นะครับทุกคน
ของโปรดพี่เมย์เลยพ่อระวัง
ทั้งหมดมีสามลัง
ป้าจะเลย
ทั้งหมด ทั้งหมดมีสามลังเตี้ย พ่อมีไฟแช็กไหมน่ะ ว่า อันนี้ก็เตรียมส่งไม้อันนี้อะไรอ่ะหมาป่าหมาป่าทุกคน ทุกคนนี่หมาป่า
อยู่กิ่งไหนล่ะ
เดี๋ยวนะพ่อ
มันก็อยู่สูงไหมล่ะพ่อ
นู่นเลยพ่อ กิ่งนู่น นู่น
โอ้ยมันก็
นู่น นี่กิ่งนี้ มันอยู่กิ่งนี้
โอ้ยมันสูงเกิน
เดี๋ยวให้ผมขึ้นไหม ขึ้นไม่เป็นไอเอาไม่เป็นอีก
มึงนะแต่พ่อพ่อกูเป็นอะไรนะมึงนะ กิ่งไหนบอกพ่อดิพ่อไม่เห็น
มันอยู่ไปปลายเพราะ
เฮ้ย
อย่าหนี
ป้าเอาพวก
เออเห็นแล้วเห็นแล้ววะ นี่เอามา เออเนี่ยมา
ดูครับวิธี คือวิธี เขาเรียกว่าเซียนเซียนตลอด
นู่นอะเซียนนู่นอะ
นี่ไง เนาะนี่ไง นี่ไง ดูหน้าดูโอ้โห ทุกคน
นี่ไงเซียนนี่ไง ไอ้ลูกคุณหนูมาเจอโคน
ถ่ายไว้ต่างหากยังจะเอา
ไฟไม่ติดตรงนี้โยนไฟมาดิ
ครับ
โยนไฟให้พ่อ เว้นไปถ่ายน้องไป
ถ่ายไว้ลงลงลงช่องเขาอะลงลงเพจเขาน่ะ
นู่นลงไปถ่ายใกล้ๆ
บ้านไหนเป็นอย่างนี้
ใกล้ๆเลยไปใกล้ๆเลย โอ้ฟ้าดูดิโอ้โอ้
โอ้โห เกินไปเงี้ย
ไหน
มานี่สิ รังเห็นไหมนะ รังแล้วพ่อเคลียร์อยู่นะ ออกเป็นยวงเลยเห็นป่ะ
เออเออนั่นนั่นเห็นไหมทุกคนทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่ตรงนี้เห็น เพิงน้อย
อืมเป็นหัวน้ำเรียงวะ
ต่อยแน่เตี้ย ตกใจอ้วนไปแล้ว
ได้ไหมพ่อ
มีอยู่พ่อ <laughs> อ้วนระวังมันต่อยนะไปไป เอ้ยไม่กล้าไปเอา <laughs> ไม่กล้าไปเอาพ่อ ว้าว พ่อทำไงมันจะออกหมดอ่ะ ตัวมันเต็มเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยวไม่เป็นไรแล้ว มันโดนไฟหน่อยเดียวก็เดี๋ยวจะร่วงลงดินเลย อ่ะกลับวะ
อ่ะ
เดี๋ยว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  ไม่เป็นไร
อันนี้นี่กลัวกลัวไม่เป็นไรเขาบอกว่าไม่เป็นไร
โดนไฟแล้วไม่เป็นไร
อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยสวยสวย ให้เมย์กลัวนะคะ
ไม่เป็นไรแล้วมันโดนไฟแล้ว
ไม่เป็นไรอ่ะใกล้ๆอย่าไปพูดอย่าพูด เออ เออโอ้ยเป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย
ไม่ใช่ฝีมือผมนะทุกคนฝีมือพ่อตา
อุ้ยสวยมาก
ฝีมือพ่อนะทุกคน
สวยมาก
รังไงจะ
พ่อไม่ต่อยแล้วเหรอ
ไม่ต่อยแล้ว
สวยมากทุกคนดู
เขี่ยออกเอามือเขี่ยออกแล้ว
ไม่กล้า
อ๋อมันตายแล้ว
ฮะ
เอาไม้เขี่ยออก
อุ้ย มันตายบ้าเลย รังยัง
ขนาดเบนยังไม่กลัวเลยโอ้ยไปแล้ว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 
รังยังขาวอยู่เลย
อย่าวิ่งนะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันต่อยนะถ้าวิ่งอ่ะ
เหรอ
พูดที่
อย่าพูด
เดี๋ยว
เฮ้ยสวยมากไหนดูดิ
ไหนอยู่ตรงไหนล่ะ
ทุกคนหมดแล้วครับทุกคน
อยู่ตรงไหนละรังหนึ่งเวท
นู่น เวลาเอาพึ่งอ่ะห้ามพูดว่าโดนต่อยนะมันต่อยจริง
ทุกคน ทุกคน
หุย เฮ้ยเฮ้ย
อีกลังอีกสองลัง เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย
ขึ้น ขึ้นปุยหมุย
ตรงนี้รังหนึ่งใช่ป่ะ
ไหนบอก
นี่คืออาณาจักรของเราเราจะทำอะไรก็ได้
โอ้ใช่ใช่ใช่อยู่บนหัวเลย
ใช่เหรอ
โอ้ยทั้งหมดสี่ลังงั้นอ่ะ
นี่ไงแม่
เดี๋ยวนี้
ไหน
นี่นี่นี่
ลองกินดิลองกิน เฮ้ยสวยอ่ะ
โอ้ยโชว์ก่อนดิเดี๋ยวค่อยกินทีเดียว
อ๋อทีเดียว
มาจำไว้ก่อน
เราจะไปค่ะ
เนี่ย
เตี้ยไปเก็บพัวไปเก็บลูก
ภูมิเรา
ระวังนะ
ทั้งหมดมีสี่ลังทุกคน
มีสี่ลัง
มีสี่ลัง ก็ไม่ได้ขึ้นสักลังหรอกรอรับข้างล่างพอไหนอะนี่ไง
<laughs> โน่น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 
แค่ไฟดับแล้วบอก ไม่ดับไม่ดับ
เพิ่งเอาแค่ควัน
อันนี้คือผ้ามาล่าอะไรลนใช่ไหม
เอาให้ควัน
กากมะพร้าวเหรอ
ไล่เขาเรียกไล่มัน
ควันเอาควันโดนผึ้งอ่ะแล้วมันก็จะ ผึ้งอ่ะไม่ชอบควันไง
อ๋อนี่นี่ต้องบอกนะคะอันนี้คือเด็กปั้นของคุณพ่อเขาเลย
ไหนอะไหนอะ โอ้โหโอ้โหหล่นหล่นหล่น
ว้าว
เกินปุยมุ้ย
เกินไปเลย
เกินไปมุ้ยทุกคน ทุกคนนี่รังที่สองนะครับทุกคน
อุ้ยสวยมีแต่รังสวยๆขออันนี้จอง
อันนี้มีลูกอ่อนเยอะแยะเลย จองทุกอันเลยครับทุกคน
จองรังนี้
คือมึงจองทุกอันเลยอ่ะโอ้อันโอ้มีน้ำอยู่
จองอันนี้ค่ะ
น้ำนี่มันมาจากไหนอะพ่อ
ก็มาจากผึ้งไง
ไม่น้ำถังอ่ะ
อาจารย์ไง
เอามาใส่ใส่ดิ
อ๋อ
พ่ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องอันนั้นอ่ะ
เลื่อยไว้ตัดกิ่งไม้
อ๋ออ๋อ
ใช้รังหนึ่งไหน
นี่พ่อซ้ายมือขวามือพ่อเนี่ย ต้นใหญ่เนี่ย
โอ้นี่ต่ำเนี่ย
เนี่ยครับใช่สับๆเนี่ยเนี่ย
ต้นไหนเคยอยู่ก็อยู่นะที่อยู่ประจำ
ลุง ดู
เดี๋ยวนะพ่อเดี๋ยวไปรับ
ตัวอ่อนมันโผล่มาเลย
ไหนอ่ะถือไว้ลูก
เราจะต้องทำแบบว่าเอากากมะพร้าวจุดนะคะแล้วก็ผึ้งมันจะกลัวควันนะคะ แล้วก็ให้ผึ้งมาในนี่ก่อนแล้วเราก็อุ้ยผึ้งมันออกมาแล้วนะทุกคนตอนนี้ น่ากลัวนะคะใครที่ไม่เชี่ยวชาญหรือทำไม่เป็นอย่าไปทำนะคะ
โดนควันมันแป๊บเดียว
อันนี้คุณพ่อทำมาหลายรังแล้ว
ก็เดี๋ยวมันเลื่อยก็ เดี๋ยวแล้วอะ
อันนี้คือเลื่อยนะ
เอ้ยเด็กของผมมัน มันไม่ผม
ดูผึ้งดูผึ้ง เกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ย
นี่รังที่สามทุกคน
อุ้ยรังที่สามสวยมาก
รังที่สามทุกคน ฝีมือพ่อล้วนๆถ้าไม่ได้ผมไม่ได้นั่นแหละ
เดี๋ยวเพิ่งไฟร้อนรังนี้เหรอ
ไม่เกี่ยว
เอาเกี่ยวหรอ
ไม่เกี่ยวกับมึงเลย
คือที่ พึ่งมันไม่กัดหรอกมันโดนควันแล้ว
ดูวันนี้กลาง
มันจะหัก
เกินปุยมุย
เนี่ยต้นแห้งอะพ่อ
อุ้ยดูดิทุกคน
ไหนเตี้ย
นู่นอยู่สุดซอยนู่น
มือซอย
เอาพงดู ใหญ่ค่ะเล่นใหญ่ค่ะ
ไม่มีหรอกมันอยู่ต้นเต่า
เคยอยู่ต้นนี้
ตึกตึกซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
ติดติดเลยเนี่ยติดติดต้นเลย
เล่นเล่นใหญ่ค่ะนั่งร้านมาเลยค่ะเล่นใหญ่
เอาไม่ลองนี้นะเอา
อ่ะพี่เมย์ลอง
เอาเหนือลมลนเหนือลมแล้วก็เรื่อยเลยนะ
เหนือลม
เออ
เอาเอาไฟไว้เหนือลมให้พัดเข้ามานะ
อ๋อให้ลมพัดมัน
เออ
โอ้รังนี้
วิธี
วู
รังสวย
ใหม่นะครับทุกคนจะต้องรู้ว่าเอาไว้เหนือลมเพื่อเพื่อให้ลมพัด
้
นั่นน่ะ
เพื่อให้ลมพัด
วู้
ควันเข้าหา
แม่ขึ้นไปถ่ายข้างบนดิ
ไม่เอา เอาแว่นถ่ายหน่อยถือ
เจ๋งเลย
วู้ เมลายสู้สู้เมลายสู้ตายเมลายลายลายสู้ตายสู้
ไป หนีสิ หักที่หัวมึง
โอ๊ยโดนแกล้งตลอดเลยนะทุกคนไป
ไหนวะ
ได้ไหมเนาะ
ต้องได้ดิวะ
ได้ไหมเนาะ
ฝีมือแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะรอแล้วมา
เป็นไง เป็นไง
เออไม่ถึง
ไม่ควัน
ไม่ถึงถึงไหม
ควันเป่ามันอยู่
อันนี้รอรับอยู่รอรับอยู่
รอต้องมานู่นต้องขวดนู่น
โอ้
จริงๆ นี่เอาควันเป่ามันอยู่ หนีไหม หนีสู ออกสิ
เอาเลยเอาเลย
ออกสิ วาย
โอ้ยเพิ่งเพิ่งเต็มแล้วนะคะทุกคน แม่ไรโต้โต้แม่ไรโต้
มวนเนาะมึงเนาะ พึ่งเต็มตัวกูเลยพึ่งมวนเนาะ
มึงคือเห็ดนานแต่คือมึงคือพากูเลย
เอาควันไล่มันอยู่
มึงคือเห็ดนานแม่ไร
ควันลมมันอยู่ มารับดิ ตกแค่หนาวมึงเลยเนาะ นี่จะเสียงหาง ไปซอยกูเลย
ไปเลยโต้โต้ไปเลยโต้โต้ เร็ว เร็ว เลื่อยไปสว่างสามจ้าถึงถึงเดิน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  อีกนิดเดียวโอ้มึงไล่มึงเลื่อยใกล้จังล่ะเออ เออเออ อุ้ย อืม หอมหนามาก อืม อืม อุ้ย ไม่ไร มึงไม่ได้แดกแล้ว มันมา ไปไหนแล้วเมื่อกี้เนี้ยพี่อูม
เหยียบไปแล้ว
ไปแล้ว
เว้ย หัวกูไม่ หัวก็ได้กิน
หมด เละเทะไปหมดเลยทุกคนเนาะ สรุปไม่ได้ได้กินนะ
เอาแมนเลย เหมือน บนเรือ กระจายมั้ย บน บนบนกันไป
ไป ลงมาไม่ได้แดกแล้วมึง โอ้ โห
หาเอง
ย
หาเองกับมือ
ไม่ใช่
พ่อหาเองกับมือ
เฮ้ยรังนั้นสวยอ่ะมาใกล้ๆดิป๊า
ใกล้เลยของ
เฮ้ยสวยอ่ะทุกคน
ข้างบนเป็นรูปหัวใจ
เฮ้ยเป็นรูปหัวใจ เฮ้ยสวยอ่ะเอออันเนี้ยน่าหาขาย
อ่ะ คือไม่เอาดีทางไหนเลยหาทางนี้เหรอ ไอ้อย่าดึงดิเดี๋ยวเถอะ
ไม่มีใครดึงเลย โอ้กุ้งยาก
จากบ่อหลังเนี่ยบ่อ
จากบ่อหลังนะคะเราไม่ได้ซื้อมานะ
เลี้ยงมา
เราเลี้ยงมา
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ที่บ้านเราเลี้ยงทุกอย่างนะ
ไม่รู้ใครขโมยกินหัวไปกินตัวมัน
เอาใส่ส้มตำนี่ไง อุ้ยอึ่งเหรอพ่อ
กบกบ
กบโอ้
เว้นกินคาโต้ฟูคาโต้
โอ้ โห จอง
บอกขอคุยขอคุยกับตาศักดิ์หน่อยสิ
จอง จองจ้ะ
ตาศักดิ์อยู่บ้านเปล่า
โต้
ไม่เอาแม่จะกิน
แม่แม่จะกินด้วย
ไม่เอาเบน
ขออันนี้ขออันนี้
อื
อืม
ม
อร่อย
ยำ
พ่อแม่แบบ
อ่ะถือหน่อย
ขอคุยกันสักหน่อยก็ด่วนจะพ้นอ่ะ
ทุกคน
ไม่มีคนส่งรูปมาให้เนี่ย
ไม่เป็นไรทุกคนดู
นะ อยู่นะ
อืม
โอ้อ้วนมืดแน่เลยป่ะ
มีไฟอยู่ไหน ไฟเปิดเกินไหม
อืม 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 อร่อยยิ่งกว่าอึ่งกบ แล้วดูดิไข่อ่ะ โอ้โห ไข่ด้วยอืมอืม อืม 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 นี่ตับมันอร่อยมาก ดูไข่อ่ะ อือหือ
มีต้มปลาอยู่นะปลายังไม่ได้อุ่นอ่ะ
อืม
แรงเยอะแรงเยอะ นี่จะแรงคือ ลากต้นไม้ลากสิบล้อได้ ก็คือขึ้นเข้าออกสบายแน่นอนยังป้ายแดงอยู่ทุกคน ยังป้ายแดงอยู่ พ่อมันจะไม่โดนไอ้สเกิร์ตเหรอพ่อหน้ามัน โอ้ตะข่าวเล็ก
ป้าเราไงไหม
โอเค พี่อ่างระวังลื่นตกนะเตี้ย
ระวังลื่นนะเตี้ยนะ
นั่งดีๆนะเมีย
ลากตรงไหนตรงนู้น เราถ่ายไว้ถ่ายวิดีโอไว้ มาถ่ายข้างหน้าดิเร็วๆ หน้าเจ๊วิ่งมา ระวังไปนู่นไปข้างหน้าก่อนเลยลูก ไปไปก่อนลุงดิ เห็นลุงเปล่า เอาเห็นลุงด้วยเลย มัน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 ไหล ไปออกเลยเร็ว อ่ะเร็ว ไปเลย ไปเลย ไปเลยไป โอเค
เยอะ
พ่อมาอีกนิดนะ ไอ้หลักถอยไม่ได้ครับ เตี้ยระวังรถ โดนไหม โดนหรอกครับ
อะไร ยีกิ๊กกือ
หลังจากเอารถได้ขึ้นแล้วเราก็เอาจอดไว้โน่นรถไถก็กลับบ้าน ขาดเบียร์อีกสองขวด ไปเล่นน้ำก็ได้ แต่เมื่อกี้ถ้าเอารถตู้ลงมาก็คืออวสานเลยครับอาหารแห้งขึ้นไม่ได้ครับผม นี่น้ำน่าจะไหลจากประปาลงมานะครับ น้ำ คือฝนตกแรงแล้วก็ ถลายจากอ่าเขื่อนมานะครับ เมื่อกี้มานิดนึงอันนี้ก็คือเยอะแล้ว นะทุกคนเดี๋ยว let's go ไปกินข้าวไป ก่อนมันจะมืดมันจะมืดแล้วเนี่ยเราจับเสือได้สองตัวครับทุกคน ไร่ของผมก็มีเสือมาสองตัวผมได้จับเสือได้สองตัวครับเดี๋ยวไปย่างกินกัน เสือร้องไห้เนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
กินข้าวป่า
กินข้าวป่า
มีทั้งของหวานของคาวของคาวก็คือมาต้มไก่กินที่นี่ ทุกคนแล้วก็ซอยจุจากคลองหกธัญญะนะครับร้านลาบอุดรสองร้อยบาทดู
สองร้อยบาท
ให้เนื้อมาหนึ่งโลผักอีกส่วนหนึ่งนะครับทุกคน <laughs> ถูกใจพ่อแหละนะ
อันนี้เราตำเราตำเอง
อันนี้ตำเองอันนี้ต้มไก่จับมาเมื่อกี้นี่
ตำเอง อันนี้กุ้งที่บ่อเอ่อและอันนี้คือผึ้งที่ต้นไร่
กุ้งอยู่หลังบ้าน เออ พึ่งเมื่อกี้พ่อ พ่อตาวให้
ต้นไร่วะที่ไร่
นี่อันนี้ต้มปลานิล
คุณแม่ทำนะคะ
คุณแม่ทำ อันนี้เหมือนกระปุกไอ้ไอ้มาม่าเกาหลีเลย
ไอ้มาม่าเกาหลีของนัท
นัดนัดยุทธยาโอเค
อยุธยาเออ
ก็เลย
เราเราอุดหนุนเขาซื้อมาเป็นลังเลยนะคะ
เอา เอาเอาถ้วยมารีไซเคิลได้ทุกคน
ถ้าคลิปนี้ใครดูแล้วอยากจะเป็นสปอนเซอร์นะคะจะให้เรารีวิวอะไรก็
ก็เข้ามา อ่า
ติดต่อมาได้เลยนะคะของกินของคาวของหวานของใช้เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรคือเรารีวิวให้หมดนะ
แซ่บๆก็คือรอบป่าก็คือกินข้าวป่าน่ะคือไม่มีใครแน่นอนมีครอบครัวนี้ครอบครัวเดียวที่เข้ามานะทุกคน
เออ เออ
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราหาอยู่หากินกันต่อไปนะครับไปกินอยู่ในหลืบอยู่ในป่านะครับทุกคน โอเคฝากไว้ได้บ๊ายบาย
กินดิก็กินดิยังไม่ได้กินเลยเอาพอกิน เป็นไง อือหือ เปรี้ยวไหม แซ่บไหม
อร่อยอร่อยใส่มะนาวเลยเหรอ
เออ ฮะ
พอดีเป๊ะเลย
เออ
มั่วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มั่ว
มั่วเปล่า
ไม่มั่วอ๋อหอ
อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้
เออ
เออ
แหมมึงอย่ามาพูดเลย
ถูกใจพ่อแหละ
อร่อยอร่อย
อือหืออือหือ
อย่าลืมนะสองร้อยนะนี่
นี่ พ่ออือหือหลายรอบแล้วอือหืออือหือ
สองร้อยอ่ะมันไม่น่าเชื่อทุกคนคือแบบอันจริงมันได้เยอะมากๆเลยแล้วดูดิ
เกินไปเกินไปผักอีกสวนหนึ่งทุกคน
เกินไปหัวหน้า
เกินไปหัวหน้า
เออ
อันนี้ก็กระถินก็คือเก็บที่นี่แหละ
มะละกอก็จากต้นเลยนะคะทุกคน
มะละกอ อันนั้นต้นนั้นยังไม่ถึงเอวเลย